พวกเราได้มาทำงานที่ บ้านพัก สี่ขาเพื่อหมาจรนะครับ วันนี้เรารับงาน ลงหินคลุก พร้อมกับเกลี่ยให้นะครับผม ตอนนี้หมาเยอะมากเลย เห่ากัน จะยุกเดินตรวจงานอยู่นะครับแต่ก็กลัวหมาด้วยครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้
อะไรปะ นี่ครับน้องหมา เยอะมากเลย นี่ครับเรามาลง
ทางขวา
หินคลุกนะครับ ผมก็อยู่ท่ามกลางหมากลัวเหมือนกัน เต็มเลย
มันชอบอย่างเงี้ยเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยระวังมัน ไอ้แหลมออกไป
ครับ
พร้อมบริการแมคโครเกียร์ด้วยนะครับ เราให้บริการพร้อมแมคโครเกียร์เลยนะครับผม PC30 นะครับผมปรับพื้นที่ ก็
ไม่ได้ยินพูดดังๆ